องคมนตรีเป็นประธานแถลงข่าวโครงการ เทศนาธรรม สี่ ภาคทั่วไทยครั้งที่ สี่ หนกลาง เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เขตคลองเตยกรุงเทพมหานคร นายจิรายุอิสรางกูล ณ อยุธยาองคมนตรี เป็นประธานแถลงข่าวโครงการ เทศนาธรรม สี่ ภาคทั่วไทยครั้งที่ สี่ หนกลาง เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชนและองค์กรต่างๆ จัดขึ้นในวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ Exhibition Hall ชั้น จี ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ระหว่างเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที โดยจะอัญเชิญพระพุทธสิหิงค์ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง มาประดิษฐานเป็นพระพุทธรูปประธานในพิธี โดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานผ้าไตร ถวายแด่พระสงฆ์ที่แสดงพระธรรมเทศนา และพระสงฆ์ที่เจริญพระพุทธมนต์ ทั้งนี้จะมีการแสดงพระธรรมเทศนาธรรมาสน์เดี่ยว และการเทศนาธรรมาสน์สองธรรมาสน์ โดยพระนักเทศน์ทุนเล่าเรียนหลวง และมีการบันทึกวิดีทัศน์ เพื่อนำไปออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย เอ็น บี ที ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเก้า นาฬิกา เพื่อเป็นการเผยแผ่พระพุทธศาสนา สามารถสำรองที่นั่งได้ที่เว็บไซต์โครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย ดับเบิลยู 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 ดอท เค เอส ที เอ็ม ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช